เรามาทำบุญต้องให้บุญของเราครบ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา บางคนก็จะเอาแต่ภาวนาบางคนก็เอาแต่ทาน ที่จริงคุณควรจะให้มันครบทั้งสามอย่างมันจึงจะดี อย่างที่เราภาวนาอยู่นี่หายใจของเราอยู่ในที่แห่งเดียว หายใจเข้าหายใจออกให้รู้สึกว่าลมมันชัดที่สุดตรงไหนแล้วก็กำหนดดูตรงนั้น และจะตามดูด้วยมันสบายไหมถ้ามันไม่สบายแล้วก็เปลี่ยนได้ ถ้ามันยาวเกินไปแล้วก็ให้มันสั้นลงไปก็ได้ ถ้ามันสั้นไปก็ให้มันยาวออกไปเลือกขึ้นเร็วช้าหยาบละเอียด เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้เมื่อเลือกสิ่งที่ดีแล้วแล้วก็รักษาไว้ อยู่คงที่ เหมือนเราจะปลูกต้นไม้ ก็ปลูกที่เดียวไม่ย้ายไปเมื่อต้นไม้ก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตได้ ถ้าเราย้ายไปนู่นย้ายไปนี่ ต้นไม้ดีมันที่มันไม่ตาย แต่มันไม่มีโอกาสที่จะเจริญได้จิตใจของเราก็เช่นเดียวกันมันก็ชอบเที่ยวไปนู่นเที่ยวไปนี่ ไม่มีโอกาสที่จะอยู่กับที่ เราจะต้องให้เขาอยู่แล้วอยู่ติดต่อไปเรื่อยๆ ถึงจะออกจากภาวนาแล้วก็ให้ใจของเราอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกอย่างนั้น ใจของเราจึงจะมีเจริญคุณธรรมได้ มีใจที่พร้อมด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาจึงจะเป็นใจที่เจริญ แบบสมดุล มีความดีโดยรอบตัว